เอารถมาจอดแล้ว ไปต่อที่จะพักคืนนี้นะครับ น่าจะสูงมากครับ ตอนนี้เอารถมาจอดอยู่บ้านของเจ้าของรีสอร์ท นี่ครับ เจ้าของโรงแรม
เจ้าของโรงแรมมารับเองเลยครับ
หล่อหน้าตาดีรวยด้วย
เป็นลูกน้องเมียพี่
เป็นเป็นลูกน้องเลยไง
เมียคือเจ้าของทุกอย่าง
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละพี่
เราเป็นลูกน้อง
เป็น
วันไหน
เราจะเป็นเจ้าของไม่
ธรรมดา
วันไหนที่เราจะเราวันไหนที่เราไม่ใช่ลูกน้องเมียวันนั้นคือเมียไม่เอาเราเลยพี่
ได้หรอก
สมัยเนี้ย
คนตัวใครตัวมันนะพี่นะ
ใช่ ถึงตอนนั้นเราเป็นอิสระไอ้ตัวใครตัวมัน
พี่ไม่ต่างจากผมหรอกผมอาศัยเมียอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องพี่ สมัยนี้ต้องเป็นอย่างนั้นพี่
ชื่อบ้านก็เป็นชื่อเมีย
นอกจากเมียไม่อยู่
ใช่อันนั้นหนูหนูล่าเริงเลยถ้าเมียไม่อยู่
<laughs> หนูล่าเริง พี่ปุ้ยล่าเริงเลย
เอ้า มีทหารด้วยเหรอ
ป่าไม้ครับพี่อุทยาน
ป่าไม้
กรมป่าไม้ไงไม่ใช่ทหารนั่น
กรมป่าไม้
ไม่รู้เห็นชื่อในไลน์
ถ้าถ้ามีปืนเขาเอาไว้ล่าหนู
คนคนที่เมื่อกี้คุยผมที่เราจอดรถไอ้อันนั้นก็คือพนักงานป่าไม้เหมือนกันพี่
อืม
อืม
ไม่ใช่รถติดห้ามขับมานะ
เส้นที่เมื่อกี้พี่เขามานะเส้นนี้ เราต้องย้อนกลับมาเพราะว่า ถนนที่เข้าไปถนนดิน ถ้าผมรู้ว่าพี่เขารถสูงให้พี่เขาเข้าไปก็ได้นะ
อืมเราไม่รู้ไม่รู้นะไม่ได้ถาม
แต่แต่ถนนพอดีรถเลยนะพี่แคบมาก
พอดีเลย
ป้าถนน
หุบสวรรค์ โอ้ต้องเป็นวิมานเลยอะ
โอ้ชื่อหุบสวรรค์
โอ้โหเฮ้ย
ภูสิริ
ถ้าหน้าฝนไม่ต้องพูดถึงเลย
ภูสิริโฮมสเตย์
สบายพี่ <laughs> คนคนในพื้นที่นี่สบายแต่คนนอกนี่จะ
โอ้ตัวเองนี่ไงกุหลาบที่เขา
ใช่ใช่ครับนี่สวน
เขาปลูกไปขายนะเนี่ยอย่างเงี้ยตัดไป
ใช่ครับ
อันนี้สวนพี่ปะคะ
ขาย
ไม่ใช่นี่ของเพื่อน
อ๋อ
แล้วก็สวนนี้เขาปลูก
อันนี้อันนี้อะไรนะ
หอมหอมหอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่ นี่ไง ของของแท้เลยนะของแท้เลยของหัวใหญ่
เวลาปลูกนี่เขาใช้รถไหมฮะ
เหมือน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 อยู่ไอ้นั่นเนาะมันอยู่เกาหลีอ่ะพี่
เออเนี่ย
ใช้รถหรือใช้คนฮะ
ใช้คนครับพี่
โอ้
เสียบเป็นต้นเป็นต้นนะ เราเพาะกายก่อนแล้วก็ถอนมาเสียบ
คนดอยนี่ขยันจังเลย
แต่ถ้าเป็นพี่เขาเมียเขาใช้ปลูก
พี่ไอ้ที่แถวนี้นี่แพงนะคะ
ผมอะพี่
ใช่ทุกเมียใช้ปลูก
ผมไม่ทำครับ
เอาไม่ทำ
ครับพี่
ทำไม่เป็น
ที่แถวนี้มันถูกไหมคะ
พี่เขาคงมีลูกน้องแหละ
ที่บนดอยอย่างเงี้ย
มา มาทำอะไรแถวนี้วะเนี่ย
เป็นไอ้พื้นที่เขาไม่ซื้อขายพี่
อ๋อ
บุกเบิกทำกินเอา
โอ้กุหลาบ
ใช่ครับ
เนี่ยเขาตัดไปขายนะตามตลาด
อยากได้ไว้ปลูกนั่นปลูกนี่
เขาก็จะขนลงไป ตอนเช้า
ก็ห่ออย่างนี้แล้วมันโตได้เหรอ ไม่ถูกลัก
ถ้าไม่ห่อคือมันมันจะบานพี่มันขาย
มันบานไม่สวยไงเขาห่ออย่างนี้ไป
ใช่มันส่ง
เขาขายแบบเป็นพุ่มปะ
ตัดส่ง
ส่งเข้าตลาด
เออพุ่มพุ่ม
นี่สวยจังอันนี้อะไรปลูกผักเหรอ
ผักใช่
ใช่ครับนี่ผัก บนพื้นที่นี้หลักหลักๆแล้วเขาจะปลูกผักตัวนี้นะ
รวยกันหมดแล้วนะ
คืนนี้หัวใจผมจะวายแล้ว
มีแต่คนรวยนะดูดิ
อืมเนาะ
อืม
อุดมสมบูรณ์ดูดิ
ไม่ธรรมดา
แต่นู่นเขาปลูกผักนู่นน่ะ
นั่นแหละอุดม
โอ้โหทางสุดยอดละดีแล้วไม่เอามา
ระบบอันเนี้ยระบบ
อืม
ไม่งั้นหัวรถเราคงไปจุ๊บเลย
ถ้าค่ะก็ไปน้าอีก
หุบสวรรค์นะข้างบน
เส้นนี้ดีสุดแล้วนะพี่ถนนในในหมู่บ้านเนี่ย
ฮะ
ถนนที่
นี่ดีสุดแล้ว
ครับถนนที่ไปสวนนะ ไปเข้า
โอ้
โอ้โหดูดิรถเขามีแต่ฟอร์จูเนอร์นั่นน่ะ
มีแต่ฟอร์จูเนอร์กันเลยอ่ะ
อืม
โหไม่ได้หรอก
เข้าไร่เข้าสวนถนนนี้ดีสุด้
โอ
ใช้รถหรูมาวิ่งแบบ
เออ
แบบนี่เลยอ่ะ
มันสูงไง
ทางนี้เขาค่านิยมโตโยต้า
ไม่ออกกระบะอย่างนี้อะพี่
โอ้
กันใช่ไหม
ใช้โอ้โห
ใช่โอ้ยผักชีนี่ว่า
โตโยต้านี่บุกเบิก
เต็งผักชีกับผักอันนั้นอ่ะ
บนนี้
ที่กินสลัดอ่ะ
แล้วก็ใช้แต่รถสูงพี่รถไฟ
กำลังจะเข้าอุโมงค์แล้วนะคะ แล้วเราก็จะหายไปหุบสวรรค์เลย
เออ
เออ
ยิ่งยิ่งกับบ้านไอออสอีก
วันนี้มาเจอกับยูทูบเบอร์เอิญนะคะ
ยูทูบเบอร์
<laughs> พี่พี่ปุ้ยพักงานชั่วคราว
สุดยอด
เออ
โอ้ย
หัวใจจะวาย
จริง
เราออกมาไม่ได้
ถ้ามือไม่ชำ
อุ้ยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เราไม่ชำนาญ
ไม่ได้หรอกขนาดนี้นี่
ไม่ได้ไม่ได้
คงไปจุ๊บอยู่โค้งในโค้งหนึ่ง
ลงเดินเอาดีกว่า
ลากลากกระเป๋า
พี่หน่อยลากกระเป๋าเอาเหมือนเมื่อเช้าไม่เอาแล้วจะโดดลงรถแล้ว
เลือดไหล
โอ้ย
ที่แม่กำปองฝนตกที่นี่ตกไหมคะเมื่อเช้า
ไม่ไม่ตกครับพี่
อ๋อ แม่กำปองตก
โอ้โห
รถสองแถวพาไหลเมื่อเช้า
เอาพี่พี่เขาลงจากที่นู่นมาเหรอครับ
ใช่แล้ว
แต่หนูเป็นคนเชียงใหม่นะ
เอาพี่คนเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
เจ้า
เจ้า
หนูเพิ่งมาอยู่ อ๋อนึกว่าจะไปโน่น
โอ้โหดีสุดแล้ว
ถ้าอีกฝั่งฝั่งนู้นนะพี่
อัน
เอ้า
อันนี้
ร่องจะลึกมากเลยนะพี่
แล้วมันไม่ฟรีอ่ะเวลาหน้าฝนมา
เขาชินกัน
ไม่ไม่ฟรีครับพี่
มันน่าจะเป็นดินแน่นๆไปเลยใช่ไหม
ครับมันก็แน่นอยู่
อันนี้คือทำเองเหรอคะเนี่ยทางเนี่ย
ใช่ครับ
ก็เหมือนบ้านบักโชดอะ
ชาวบ้านเขาอันนี้กันเองไงใช้รถอ่ะ
ต้องเฮ็ดเองลงทุนเองเงินตัวเองด้วยใช่ไหมพี่แบบเอารถไถรถอะไรมา
อันนี้คือสำสำ ใช่
แบบออกกันเองในหมู่บ้านอย่างเงี้ยแบบ
อย่าบอกนะว่าเอาจอบขุดอะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
แม่นแล้วก็เอารถรถไถมากรีดมาอย่าง
เนี่ยมัน มันเป็นรอยจอบอะ
มีรถไถด้วยเหรอพี่เข้ามานี่ไม่เห็นรถไถสักคัน
บางหมู่บ้านไหมพี่ที่มีอะ
รถรถเทเตอร์ ในในหมู่บ้านมีอยู่ครับ
แทรกเตอร์เยอะแทรกเตอร์เล็ก
แต่บ้านบ้านน้องที่อยู่แม่วางอะค่ะบนดอยเลยอะเขาเขาก็ทำทางกันเองนะ
เอาพี่พี่อยู่แม่วางเหรอครับ
เพื่อน
อ๋อเพื่อน
เพื่อนเพื่อนค่ะ
ที่พักอยู่บนนี้พี่
โอ้ยเจอเทิงหัว
พี่พี่เขาสามสี่ใช่ไหมสองห้องอยู่บนนี้
ค่ะ
เต็มไหมคะวันนี้
วันนี้เต็มอยู่ครับ
โอ้แสดงว่ามีเพื่อน
รับเพื่อน
อืม
แล้วไปรับมายังคะหรือ
มาแล้วห้องหนึ่งเหลือห้องสอง
อ๋อ
โอ้ยคุณน้อย
ห้องหนึ่งมาห้องหนึ่งมาตั้งแต่เที่ยงแล้วพี่
เออ
โอ้
หัวใจจะวาย
อันนี้มาฮันนีมูนของแท้เลย
<laughs> ไม่หันแล้วอย่างนี้
แบบนี้เขาว่ามามาเที่ยวดอยจริงพี่
โอ้ ดอยของแท้เลยอะเรานอนนู่นแน่เลยใช่ไหม
นี่ไง
เออในในทางชัน
ข้างล่างนี่ปะ
ไม่ใช่นู่นนู่นน่ะ
ถ่ายคลิปด้วยนะ
อี
เออนอนนี่
ฝั่งนี้นะพี่
กระท่ายอยู่นี่จะหัวกูสิไปทางใด
โอ้
ดูทางขึ้น
โอ้ยขันน้อยปวด
คืนนี้เลยจากชันมากเลย
นี่คือเมียพี่เหรอ
ขึ้นแคปชั่นเลยคุ้มไหม
อันนี้พี่สะพ้ายแฟนอยู่ข้างบนนะครับ
กับบรรยากาศนี่เยอะ
พี่สะใภ้
อ๋อ
ว้าเอง
เขาก่อนอันนี้ต้องเขาก่อน
ฮะ
นี่ไงเขาก่อน
เรากอดกันดีกว่า
โอ้ยโอ้ย
อันนี้คืออะไรสลัด
ผักสลัด
ใช่ครับ
โอ้โหดูทางขึ้นตรงนี้นี่
นี่ ที่เขาบอกว่าชันน่ะ
พี่ปัดหน้ารถนะ
เก่ง โอ้
เฮ
โอ้ย้
ย
โอ้ยไปเถอะพี่ไม่ต้องสนหนูหรอก
เออ เราจริง
โอ้ย อีพ่ออีแม่
ไม่พี่ดูมันไม่ตรงปกนะมันไม่ชันอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าแบบดูใน
โอ้
ในไอ้นี่ไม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 ่ค่อยเท่าไหร่
ชัน
แต่ดูจริงอ่ะมันชันมาก
ยิ่งกว่าไอ้นั่นอีกอะ ย้อนหลัง
ไม่ต้องปลุกกับพี่ดูนะพี่หลับตาแล้ว
โอ้
เดินจัดการให้พี่ด้วย
พี่ไทย
หัวใจจะวาย
พี่
นี่อีกชัน
พี่ไทยเจ้าของโทรศัพท์นั่ง
โอ้โหขึ้นได้ไงเนี่ย
หลับตากลัว
ถ่ายทางก่อนพี่
ไม่แก่งจริงห้ามขึ้นอ่ะ
ไม่ได้ไม่ให้เราขึ้น
โอ้ยหัวคอยเสีย
โอ้โอ้
โอ้ย
ไม่มีทางขึ้นได้อะจริง
พี่หน่อยถ้าเรามานี่ไหลแล้ว
ไม่ไม่มีทางเราขึ้นไม่ได้แน่นอน
พี่ลงรถก่อนนะ ถ้าใครมาขับอีกก็ไม่ใช่เจ้าถิ่นอ่ะ
ถึงแล้วค่ะ
โอ้ยไม่ไหว มันใจจะวาย
ปกปก
เออ
เวเวลาผมไม่ว่างแฟนก็เป็นคนขับ
โอ้โ
ฮะ
เออ
ห
เขาชินแล้วไง
ชินกับถนนแบบนี้
นี่เหรอบ้านพักเรา
ฝั่งนู้นครับ
ยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย
ยัง อีก ร้อยเมตร
โอ้ทางโคตรแคบอ่ะ
หลงฮักเขาเหรอ
ใช่
พี่หน่อยหลงฮักแอนแอนพี่หน่อยต้องพักตรงนี้นะ
โอ้
ม่อมแจ่มคือดอยนู้น
แค่เมื่อกี้อ่ะชันร้อยเมตรอ่ะ
อ๋อ
ชันมากตรงนั้น
มันชันอย่างนี้เลยนะ
ใช่มันชันชันกว่าที่เราขึ้นไปเขาค้อนกิน
อืม
ฉันอาจจะไม่เห็นอะไรอ่ะ
กินกาแฟเลยอ่ะ
มันต้องใช้รถกำลังเยอะๆใช่ไหม
ใช่
แงนเหมือนนั่งไอ้นั่นนะ
ต้องรถพวกนี้แหละ
มัน
อืม
มันตรงเลยอ่ะ
จะเล็กๆไม่ได้โอ้ยไม่กล้ามองหรอกค่ะ
สองจุดสี่สองจุดแปดเลยอะแรงอะรถอะ รถเก่งนี่
นี่คือสิ่งที่ฉันเจอ
ฮะ อะไร
ระบบไป
นี่ไงแฟนเขาใช่ไหม ตัว
แฟนเฮียอยู่
แฟนเรางามด้วยสิบอกเลย
อ๋อนี่เหรอที่เราพัก
อืมใช่
พี่หน่อยอยู่สามหนูอยู่สี่
สามสี่แล้วเหรอ
สองหลัง
เออ
วันนั้นก็สามสี่ ที่ไปแม่กำปองอ่ะ
พี่ปุ้ยค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
หัวใจจะวาย
เอาไม่ได้
มาถึงแล้วครับเนี่ยฮะ โอ้ สุดดอย โอ้ ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ที่เราไต่มาทางนี้
โอ้ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับเนี่ยที่พักผมอยู่ บ้านหลังเล็กที่สาม เดี๋ยวพามาดูข้างในครับ นี่ฮะ นี่ บอกเลย นี่ ต้องลงอ่างนะเขาบอกต้องลงอ่าง เนี่ยเมื่อกี้ก็ขึ้นมาทางนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับเมื่อกี้ขึ้นมาทางนี้เนี่ย นะฮะ ขึ้นมาแล้วอ้อมมาทางนี้ที นี่คือนั่ง โอ้โหแบบ ถ้าถ้าหนาวหนาวนี่มันสุดจริงนะนี่ นี่ของของแถม
มันจะมีชุด
นี่ครับ นี่ นอน ตื่นมาก็เห็นธรรมชาติเลยอ่ะเนี่ย โอ้ สวยดูดี นี่น้องน้อง น้องขับรถคนนี้น้องนุ่น อยู่อยู่หลังที่สี่ผมอยู่หลังที่สาม นะครับ ดีครับดีดีดีนานๆทีมาครับ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำ เราขับเองไม่ได้เขาจะขับเจ้าของที่เจ้าของรีสอร์ทเอ้ยเจ้าของห้องที่เขาขับพา นี่ ห้องน้ำ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ เต็มวันนี้เต็มเนาะ มีมีกี่หลังนะเต็มหมดเลยนะครับ
หลัง ต้องจอง
ใช่ต้องจอง
อันนี้จอง
อันนี้จองให้น้องจัดการให้ครับ นี่ครับโอ้โห วิวดีมาก โอเคนะครับ